สวัสดีครับ วันนี้วันตรุษจีน เฮงเฮงรวยๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดรถโชว์ วันนี้ เฮียมาเอง เฮียจะแนะนำรถเข้ามาใหม่วันนี้เลย เป็นรถรุ่น MU7 ปี 2011 เดี๋ยวลองมาดูรถคันนี้นะฮะ เพิ่งเข้ามาสดๆเลย สวยใส เลยเอาคันนี้มาให้ดู ซึ่งลูกค้าทำรถคันนี้ไว้สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง แม็ก ทำไว้ดีมาก มีแหลกหลังคาพร้อมนะ เอามาดูรอบตัวรถก่อนละกันว่า วันนี้เฮียกล้าพูดได้ว่ารถคันนี้สวยจริงๆ เดี๋ยวเชิญชม รอบข้างก่อนละกันครับนะอันนี้จะเห็นนะ ล้อแม็กเป็นที่ ล้อที่ทุกคนก็นิยมกันอย่างมากนะลองดูมาเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นรุ่นพีโมเครื่องยนต์ VGS Turbo 3,000 ดูความสวยของรอบข้างก่อนแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดรถให้ดูภายในว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะ ดูเรื่อยๆ ชมมาเรื่อยๆ ตลอดทั้งคัน จะเห็นดูว่าความเงางามเดิมทุกชิ้นนะรถคันนี้ ถามว่าในรุ่นเดียวกันปีเดียวกันเนี่ยคงหายากแล้ว ในสภาพที่สวยขนาดนี้ ต้องยอมรับว่าลูกค้ารักษารถคันนี้ได้ดีมากนะไม่มีแกะสติกเกอร์ ยังไม่มี รอยแกะรอยอาร์คยังอยู่ครบหมดนะ ดูมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ช่วงท้ายเป็นตัวซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับ เดินดูเข้าข้างครับ ทุกอย่างสีเต็มหมดนะฮะบันไดข้างยังไม่มีทำอะไรเลย รถเพิ่งเข้ามาสดๆนะครับ อันนี้ดูรอบข้างแล้วเดี๋ยวเราจะให้มาดูภายใน อันนี้ผมจะให้ดูภายในก่อนนะครับ เปิดดูด้านในจะเห็นไหมฮะ เป็นเบาะสีครีม นะครับ ลายไม้คอนโซลลายไม้นะครับ เบาะยังสวย ยังไม่แตกยับเท่าไหร่ ถือว่ารักษาได้ดีมาก นะครับ อันนี้ด้านหน้า อันนี้จะเปิดให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเบาะภายในเห็นไหมครับ ยังขาวสะอาด ลูกค้ารักษาได้ดีมากนะ รถคันนี้ถือว่าใครซื้อต่อไปใช้แล้วไม่ผิดหวัง อันนี้เฮียรับประกันได้เลย นะเพราะเฮียขายรถอยู่กับ Isuzu มา 30 ปี ฉะนั้นจะรู้ เรื่องรถ Isuzu ค่อนข้างดีมากนะอันนี้เราให้ดูแล้ว นี่เราเปิดฝาท้ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นรถ7ที่นั่ง เป็นรถอเนกประสงค์ที่คุ้มที่สุดฮะ เดินทางต่างจังหวัดสบายมาก เฮียเคยใช้อยู่รถรุ่นนี้ ใช้มาหลายคันแล้วครับ ช่วงนั้นฮอตมาก ซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนเพราะชอบมันสวยนะดูนะครับ ตัว พยาง สัญลักษณ์ของ MU7 ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้เบาะตอนที่3พับเก็บได้นะครับ มาดูเรื่อยๆนะครับ รถคันนี้ราคาไม่แพงครับเราสามารถไม่ต้องใช้เงินดาวน์ฮะขี่ฟรีโดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลยรถคันนี้นะครับเขาจัดเต็มนะครับผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาท นะครับ สนใจก็เดี๋ยวลองเข้ามาดูฮะที่เต็นท์ Rot Baan Khu Sang Khu Som ตอนนี้รถจอดอยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับ คือมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับรถคันนี้รถมิวตัวนี้ผมขายทุกวันนะครับเมื่อวานก็เพิ่งขายไปคันหนึ่งนะครับขายดีมากๆรถคันนี้นะครับ ถ้าสนใจแล้ว ดูเบอร์โทรจะขึ้นเบอร์โทรให้ดูนะครับ ติดต่อสนใจแล้วก็รีบเข้ามาเลยครับเพราะวันนี้ ผมว่าวันนี้วันดีมากนะเมื่อเช้านี้ก็ออกไป2คันแล้วนะรถผมออกทุกวันนะเราซื้อรถสวยรถขายรถสวยเท่านั้นฉะนั้นรถที่ผมขายมั่นใจได้ว่าเป็นรถที่ถูก เป็นเกรด A ที่รับประกันคุณภาพอยู่แล้วนะเรามีการตรวจเช็คก่อนส่งมอบตรวจเช็คก่อนซื้อเข้านะฉะนั้นเฮียบอกได้เลยว่าซื้อรถที่ Rot Baan Khu Sang Khu Som ไม่ต้องกลัวรับรองไม่ผิดหวังครับสนใจเดี๋ยวเข้ามาคุยกันครับ